สวัสดีครับทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆฟุตบอลเด็ดๆประจำวันนะครับเหมือนเช่นเคยครับวันนี้เรามาอยู่ที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านการต้อนรับการเยือนของคริสตัลพาเลซณสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเวลาการแข่งขัน 21 นาฬิกา มาต่อกันที่สภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมก่อนจะลงสนามกันในวันนี้กันดีกว่าครับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของกุนซือใหม่ราฟ ลังนิกเนี่ยจะประเดิมแมตช์แรกต่อจากไมเคิลคาริกครับที่เพิ่งจะพาทีมเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไป3-2ในเกมลีกช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนจะลงเล่นเนี่ยจะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเว้นเสียจากเอดิสันคาวานี่ปอป็อกบาลาเฟลวารานครับ3แข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดีคาดว่ารังนิกเนี่ยจะเตรียมวางหมากมาในระบบ 4-2-3-1 อีกเช่นเคยครับโดยมีคริสเตียโนโรนัลโดกับอองโตนี่มาร์เซียลครับคงคู่กันล่าสกอร์ในแดนหน้าและใช้บรูโน่เฟอร์นันด์ครับรับจ็อบเป็นเพลย์เมคเกอร์คอยสร้างสรรค์เกมลุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบ คาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยน่าจะมาในระบบ 4-3-1-2 ครับผู้รักษาประตูดาบิดเดเคอาเดียโก้ดาโลวิกตอร์ลินเดเลฟแฮร์รี่แม็กควายอเล็กเตเลสสกอตแม็กโทมิเนเฟร็ดดอนนี่ฟานเดอร์เบกบรูโน่เฟอร์นันด์คริสเตียโนโรนัลโดและอองโตนี่มาร์เซียล สำหรับทางฝั่งทีมเยือนคริสตัลพาเลสของกุนซือปาทริกเวียร่าครับเพิ่งจะบุกพ่ายกับลีดยูไนเต็ดไป0-1ทำให้3เกมลีกที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนจะฟาดแข้งเนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งานโจเอลวอร์ดครับแบ็คขวาตัวหลักที่ติดโทษแบนสะสมเหลืองครบโควต้านะครับเช่นเดียวกับนาธานเฟอร์กูสันและเจมแม็กอาเธอร์ครับซึ่งเลี่ยงยาวอยู่เดิมเท่านั้นคาดว่าวิเอล่าเนี่ยจะเตรียมจัดทัพมาในระบบ 4-3-3 โดยมีเจดอนอายิวครับคริสซิยองเบนเตเก้แล้วก็วิลเฟรดซาฮาครับผนึกกำลังกันล่าสกอร์ในแดนหน้าและใช้ลูก้ามิลิโยวิชครับปักหลักคุมกลางตามสูตร ทางด้านคริสตัลพาเลซกันบ้างนะครับน่าจะมาในระบบ 4-3-3 ระบบเก่งนะครับโดยมีผู้รักษาประตูครับบิเซนเต้ กัวต้าครับเจมส์ทอมคินยูอาคิมแอนเดอร์เซนนะครับมาร์คเวอีไทริกมิเชลนะครับคอนเนอร์กาลาเกอร์ลูก้ามิเลโยวิชโซฮูกุยเต้นะครับจอร์แดนอายูคริสติยองเบนเทเก้และวิลเฟรดซาฮา เรามาถึงไฮไลท์เด็ดไฮไลท์สำคัญประจำคู่นี้กันดีกว่านะครับจะว่าไปแล้วก่อนที่ไมเคิลคาริกเนี่ยจะประกาศอำลาสโมสรอย่างเป็นทางการตลอด 3 นัดที่ผ่านมาในทุกรายการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจัดอยู่ในเกณฑ์ที่กำลังไปได้สวยนะครับด้วยการชนะไปถึง 2 หนแบบไม่แพ้ใครนะครับผมและกดไม่ยั้งรวมทั้งสิ้น 6 ประตูกันเลยทีเดียวเรียกว่ากู้ศรัทธาของหลายๆฝ่ายกลับมาได้เร็วมากนะครับแต่อย่างไรก็ดีการเข้ามาของกุนซือใหม่อย่างราฟลังนิกเนี่ยก็น่ายังคงสานต่อความร้อนแรงได้อยู่นะครับแถมขุมกำลังบางรายที่แทบจะหมดโอกาสลงเล่นเนี่ยก็ยังมีหวังออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกด้วยฉะนั้นเนี่ยเกมเหย้าในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดประเดิมในใหม่เนี่ยน่าจะเป็นไปได้ดีนะครับสอดคล้องกับทางฝั่งคริสตัลพาเลซครับกำลังออกทะเลอย่างเต็มตัวครับหลังพ่าย2จาก3เกมในลีกแบบไม่ชนะใครเลยนะครับโดยถลุงแนวรับยับเยินร่วมๆไปแล้วถึง6ประตูด้วยกันยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยแมตช์นี้เนี่ยจะไร้เงาโจเอลวอร์ดครับที่ติดโทษแบนอีกเชื่อว่าสภาพทีมตอนนี้เนี่ยคงต้านความกระหายชัยชนะของเจ้าบ้านไม่ไหวแน่ๆครับผมวันนี้เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาต่อที่1ลูกนะครับแนะนำให้อยู่ต่อไม่รอลงอาญาครับผมวันนี้ ฟันธงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าวินแน่นอนครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีครับ